สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube และใน Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ สามคน แต่สามคนอีกกับอีกท่านหนึ่ง <laughs> เอ่ออันนี้พี่โจ
สวัสดีครับโจฮังนัสสารคามนะครับ
สวัสดีครับ ข้างหน้าคุณสุชาตินะครับพี่สุชาติทักทายแฟนคลับหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับ
นั่นนะครับ เห็นเห็นหน้าเต็มๆมานะ <laughs> วันนี้พี่สุชาติก็จะพา พวกเรามาเดินดูสมุนไพรในป่าบ้านเรานะครับ มีหลายอย่างที่ ที่ที่อื่นก็ไม่มี <laughs> แต่ที่นี่เยอะมาก เออ นะ จะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผม แล้วก็พี่โจแล้วก็พี่สุชาติเนี่ยเดี๋ยวจะพากัน เดินสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ เที่ยวแดง เดี๋ยวถ้ามีต้นไม้อะไรที่น่าสนใจ ผมจะพาพวกเรา ดูแล้วก็รู้ถึงสรรพคุณหรือว่า คุณประโยชน์ของเขานะครับ ดูดูนี่คือ คือยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ
ไม่รู้ชื่อตัวนี้ไม่รู้ชื่อแต่ว่ามีหัวเหมือนกันครับคล้ายๆกับ
แต่ว่า มันมีหัว เออ
ที่เคยเอาไปปลูก นี่เป็นดอกดอกสีสีชมพูเล็กๆนะ
ใช่ใช่สิครับ
เออเห็นไหม นี่กล่องก็เราถอน
คือต้นอะไรฮะ กลิ่นก็
กินกินได้พวกนี้สมุนได้กินได้
สมุนไพรอ่ะ เออสมุนไพร
เป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพร
นะ
กินได้สมุนไพรเย็นๆนะเป็นยาเย็นหยิน
เออ เออ
เป็นหยินนะครับ
ลงคืนนะครับฝังไว้คืนนะครับ วันนี้นะครับกับอีกหนึ่งต้นที่
ยังไม่ตาย
น่าศึกษาน่าค้นหา คือ ไม่รู้ว่าเป็นชื่อสมุนไพรทางยาเนี่ย พี่โจเองก็ยังงงๆเหมือนกัน
จริงๆแล้วนะไอ้ป่าป่าป่าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับจะมีต้นไม้ชนิดนี้
อืม
สมัยก่อนเข้าไปอยู่กับลุงนะครับก็ก็ก็จะเห็น
อืม
บ่อยมากนะครับ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ทางนี้ทางนั้นในขนผมลุกนะเพราะว่าผมนึกถึงลุงผม
<laughs>
แต่เพราะว่าอะไรรู้เปล่าใบไม้ชนิดนี้นะครับ มันเหมือนกับใบสักนะครับ แต่ว่าแต่ว่ารูปทรงจะ
คนละเรื่องเลยเออคนละเรื่องเลย
ต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตนะคุณ
ว่า
ถ้ามีแมลงกินใบ
ก็แสดงว่ากินได้
สิ่งนั้นเรา กินได้ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์แบบไหน
กินได้แต่ว่าสรรพคุณเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับ
ใช่นี่แหละที่เราต้องดูกัน
ถ้าเป็นเถานะครับ ก็คือเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะครับ
เออ ถ้าเป็นเถานะ
เส้นเอ็น แต่นี้แต่นี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นที่หัวแล้วก็จะขึ้นมา
เส้นเอ็น
แล้วถ้างามมากๆเขาจะเลื้อย
นะเพราะมันมันลำต้นเป็นแค่เป็นเครือนะ
ต้นอันเนี้ย เขาเขาเขาจะเป็นข้อป้องอย่างนี้ไงคุณ
นะนะครับ มันข้อป้องเป็นเครือ
อ่าข้อป้องแล้วก็จะตามข้อใบนะครับ
ยังงงกันอยู่ครับด้วยความงงก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะ
แต่ว่าเคยเห็นเคยเห็นนะครับแต่
เดี๋ยวเราจะขุดดูนะเดี๋ยวจะขุดดูว่า ลักษณะของหัวเขาอะไรของเขานี่จะเป็นยังไงนะครับสำหรับต้นชนิดนี้นะแต่ยังไม่รู้ชื่อของมันนะครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลสักนิดหนึ่งก่อนนะ
เดี๋ยวเอาไปด้วยก็ได้ไปด้วย เพราะรากมันจะห่าง
อืม
รากเขาจะยาวๆใช่ไหมชาติ
ใช่ครับ
ออกดำๆหน่อยหนึ่งน้ำตาลใช่ไหม
ออกน้ำตาลเลยครับ
นั่นแหละ เห็นไหมพี่เคยขุดไง
อืม
ไปด้วย
คือลุงลุงลุงเขาเคยขุดแต่ว่าพี่เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเป็นเด็กเราเราก็ไม่ได้จำแต่ถามว่าเราเห็นเขาขุดไหมเห็น
แต่ว่าลูกศิษย์เขาไปต้มแล้วอะ
อืม
พวกนี้จะเป็นยาเลือดนะ
ใช่ครับลูกศิษย์เขาเป็นตาเขาไปต้มแล้วเขาตาสว่าง
เห็นไหม
นี่นะ
ใช่เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นตา
อืม
เป็นตาต้อตาตาต้อตา
เป็นกระ
ไม่เขาไม่เขาเขา
ลมเกี่ยวกับ
ต้อกระจก
ไม่ตาตาใช่ไหมตาห่อเลือด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขา ไม่เขาเป็นไวรัสตับแต่มัน
มันขึ้นตา
ใช่
มันขึ้นตาไวรัส
ตานี่เหลืองเลย
อ๋อ
ตับขึ้นตา
แล้วเขาแล้วตอนเนี้ยตาตาตา
ตาสว่างแล้ว
เขากินเขากินประมาณน่าจะประมาณกินประมาณสองอาทิตย์นี่นะครับตาเขาสว่างขึ้น
อืม
เนี่ยเอาเสียมนั้นมาไม่ได้เลย
เออเนาะ
มันมันมันมีอะไรตัว
ต้นเล็กครับ
ต้นต้นเล็ก
อืม
ถ้างั้นต้นนี้พี่ก็ขอไปปลูกแล้วกันเนาะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงไปให้
เออ
อืม
เพราะว่าเราเราเรารู้เบื้องต้นแล้วว่าอาการของคนที่กินเป็นอย่างไร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันมันบำรุงเลือดนะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลออก เนี่ยหัวมันอ่ะ
อืมนี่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 รากเขา
มันจะบำรุงเลือดนะครับ
ข้างในสีน้ำตาล
อ๋อนี่
นี่นี่
ถ้ารากมันออกน้ำตาลแล้วก็ออกเหลืองเงี้ยรู้เปล่าไปทำอะไร
ครับ
ดีซ่าน แค่ดีซ่านได้ด้วยครับ
ต้องต้องไปให้เพราะเขาคิดแล้วเขาเขาหายจริงๆ
ครับ
คนที่โทรมาเมื่อกี้นะครับ
อืม
มันมันเนี่ยที่ของพี่เนี่ยถ้าชาติพูดมานะพี่จะค่อยๆซึมออกมานะครับพวกนี้จะแก้ดีซ่านเกี่ยวกับบำรุงเลือดนะครับ
เนี่ยตัวนี้รากมันนะ โอ้โห โอ้แต่รากเขากว้างจริง
ต้องใช้เสียมที่ได้แทงไปนะ
เออ โอ้โห โอ้นี่นี่
อ่ะพี่จะคุยเลยเราถ่ายเลยก็ได้
ตัดเลย ว่าไป
จริงๆแล้วนะครับสมุนไพรตัวนี้เนี่ยก็ได้รับจากน้องสุชาตินะครับว่า สำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับไวรัสไวรัสตับขึ้นตา
ใช่
นะครับไวรัสตับขึ้นตาไวรัสก็คือเป็นโรคตับนี่ครับโรคเหลืองดีซ่านนี่แหละนะครับ
ตาจะเหลือง อืมตาจะเหลือง ใช่ครับ
พวกนี้มันก็จะบำรุงเลือดนะครับบำรุงเลือดของเราดีๆนี่นะครับ
อืม
บำรุงเลือดลมนะครับเกี่ยวกับ
โอ้โห
นี่แหละ ใบเขาก็จะไปออกลักษณะอย่างนี้
แต่เราจะไปหาชื่อมันก่อนครับแล้วเราจะบอกว่าต้นไม้ต้นนี้คือชื่ออะไร
คือคือคือส่วนมากเนี่ยเราก็ขุดก่อนชื่อมารู้ทีหลัง
ขุดก่อน ชื่อรู้ทีหลัง
ใช่อย่างนั้นก็มีนะ
<laughs> นะครับ อ่ะนะโอเคนะครับน่ะเห็นไหม เฮ้ยรากรากเดียวเลยอ่ะเออเห็นไหม
บำรุงเลือดบำรุงลม นะครับ
นี่รากเดียวเลย
นี่ก็จะเป็นรากเดียวนะครับแต่ว่าเขาเขาก็จะงามก็ต่อเมื่อเขาก็จะมีแขนงอีก
เห็นไหมครับ
แต่ว่าเวลาเวลาแล้งก็ตาย
อ๋อ
ขึ้นมาใหม่
ตัวนี้นะมันเป็นว่าน
คือถ้าได้เธอได้เห็นเห็นแต่พ่อหน้าฝน
อืมใช่ว่านเนาะนะครับ
แต่ เอ่อ
อืม
แต่พี่จำไม่ได้ว่าดอกเขานี่สีแดงหรือเปล่า
ผมยังไม่เคยเห็นดอกสักที
เพราะว่าพี่พี่คุ้นๆอยู่
แต่น่าจะเป็นส่วนนั้น
อืม
แต่เนี่ย
นะครับ
ที่คุ้นนี่เพราะว่าใบ นะครับ
แต่ว่าเป็นรากหอม
บำรุงเลือดบำรุงลม
รากก็หอมจริงหอม
รากหอม
ครับเดี๋ยวเราไปศึกษากันดูนะครับว่ามันคือต้นอะไรนะ
ผมจะได้ผมจะได้รู้เหมือนกันว่าต้นอะไร
<laughs>